<laughs> โหลดได้ตาม App Store และ Play Store เลยจ้า เกมเล่นง่ายๆ ชื่อเกม HighRise เดี๋ยวเปิดให้ดู ตึ๊ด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 หน้าจอแบบฆ่าเวลาเลยเกมสะกดแบบนี้เลยนะ Rebuild เกม HighRise ก็คือให้เราต่อตึกขึ้นไปให้สูงขึ้นสูงขึ้น โดยพยายามทำให้มันเป็นสีเดียวกันอย่างเช่น ตอนนี้นะคะ เราเอาสีเหลือง เอ้ย มั่วอีกแล้ว เราเอาสีเขียวไปวางไว้ใกล้สีเขียว มันยังไม่ถึงจำนวนบล็อกที่จะดูดกันได้ แต่ถ้าสมมุตินี่สีชมพูไปวางใกล้สีชมพูมันก็จะดูดขึ้นไปเป็น2ชั้น แล้วก็สีม่วงใกล้สีม่วงมันก็จะดูดขึ้นไปตึกก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นี่ ตึงสีฟ้าใกล้สีฟ้ามันก็จะดูดขึ้นไป แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ดูด1ต่อ1เท่านั้นนะคะ เห็นสีเขียวไหม สีเขียวมี2ชั้นกับสีเขียวมี1ชั้น พอเราวาง1ชั้นอีกอันนึงเข้าไป มันก็ดูดฟึบขึ้นไปเหมือนกัน นี่ เช่นเดียวกับสีชมพู ก็เหมือนกับว่าเรายิ่งต่อตึกสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย คะแนนเราก็จะมากขึ้น เกมจะจบเมื่อไหร่ สงสัยปะ เดี๋ยวใกล้จบแล้วล่ะ มันจะจบตอนที่ เราไปต่อไม่ได้แล้วก็คือทั้งกระดานเต็มไปหมดเลย ทั้งกระดานพื้นที่เต็มอ่ะ พอเป็นพื้นที่ตารางอันสุดท้ายปุ๊บ นั่นแหละคือเราจบเกม ก็คือสะสมคะแนนดูว่าคะแนนจะได้เท่าไหร่ มันเป็นเกมฆ่าเวลาที่ดีมากๆ เหมือนแบบว่า ไม่อยากเล่นเกมนานอ่ะ แบบเหมือนรอเพื่อนแป๊บๆอะรออยู่แป๊บเดียวอ่ะ แบบ นะ เดี๋ยวก่อนเสียเวลา เล่นเกมนิดหน่อยแล้วกัน แบบว่าจะได้ฆ่าเวลาไปพลางๆ นี่เห็นไหม2ไป2แล้วก็ฟึบขึ้นไปอย่างนี้ ส่วนอันนี้ลูกศรเห็นไหมคะ ลูกศรไม่เห็น เห็นไหมคะ ไอเทม อันนี้ลูกศรที่ออกมาสีส้มๆเนี่ย แปลว่าตอนแรกทุกคนจะไม่เห็นสีก่อนล่วงหน้าตามที่พี่บอกใช่ไหม ย่อลงหน่อย ตึ๊ด มากันใหญ่เลยจ้า ย่อ เราย่อจอก็ได้อะ เห็นชัดแล้วทั้งจอ ลูกศรสีส้มๆเนี่ย มีหน้าที่ ทำให้ตึกมันลอยไป เป็นการขยายพื้นที่ของเรา ปุ๊บ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ต่อไปค่ะ ยังเล่นต่อไป นี่สีเขียวมาสีเขียวเห็นไหมคะ เป็นเกมที่แบบว่าเล่นเพลินๆ ขอบคุณนะคะที่น้องแสดงความคิดเห็นกันมาตลอดอย่างต่อเนื่อง พี่มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีมากเลยที่ได้รับความนิยมจากทุกคน คือมีคนคอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจตลอดเวลาเลย เดี๋ยวนะ เราจะอยู่ด้วยกันจนจบเกม ช่วยมาเป็นสักขีพยานในคลิปแรกของพี่ก่อน ตึ๊ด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  นี่เห็นไหมพอ2ต่อ2แล้วเนี่ย พอถ้าเกิดเราต่อมากกว่านี้มันก็จะประกบกันเข้าไปอีก แต่ว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่ของเราดีๆด้วยนะ เอาละ ฮึบ ฮึบ ช่อ ฮ่อ ฮึบ นี่เห็นไหม เราได้ตึกสูงมากเลย แล้วคะแนนเราก็จะบวกขึ้นไป ตอนนี้คะแนนคือ 1,160 และตึกก็มี5ชั้น ตึก5ชั้นแล้วก็มีธงด้วย เอาซิ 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 แต่ทีนี้ เพื่อเคลียร์พื้นที่เราเคลียร์ตึกที่สูงของเราขึ้นไป bye bye ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว แล้วเราก็เคลียร์พื้นที่เป็นเกมเพลินๆน่ะแบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไปกันเลยจ้า นี่ไง อยากรู้ใช่ไหมว่าจะจบตอนไหน คราวหลังเรามาเล่น ROV กันไหมอ่ะ แต่ว่าประเด็นคือห้ามด่าว่าพี่กาก เพราะพี่กากจริงๆ อ่อนมากๆ ตึ๊ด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 นี่เห็นไหมสีชมพูก็ดูดขึ้นไปได้ เห็นไหมคะ วู้ เอาละ วู้ แย่แล้ว แย่แล้ว พื้นที่จะหมดแล้วทำยังไงดี เคลียร์ก่อน เอ้ย ไม่นะ นะสีเขียวก็สูงขึ้นไปแล้ว เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นการสร้างตึกอันวิจิตรวิเลิศมาหลาของพี่ <laughs> ไปกันใหญ่ เฮิบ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 ชะ ปรากฏเดี๋ยวกลับไปที่ TikTok อีกที น้องหายหมดเลยจ้า น้องไปหมดแล้วนะจ๊ะ <laughs> สนุกอยู่คนเดียว เห็นไหมตึกมันก็จะดูดขึ้นไป อุ๊ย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 ทำของตก sorry ตายละ ทำยังไงดี อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ เราต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ ปึ๊บ น่าเห็นไหมส่งตึกขึ้นไปอันไหน อันนี้ละกัน ปึ๊บ สีเขียว โอ้ไม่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  แย่แล้ว นี่แหละ พอเราเล่นเกม แพ้จ้ะ <laughs> พอเราเล่นเกมเสร็จนะ รอเพื่อนอยู่ เพื่อนมาพอดี อ้าว ไปกันเลย อะไรแบบนี้ พอจะเข้าใจกันไหมอ่ะ เข้าใจสิ เพราะพี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ที่สตรีมเกม
ไม่พลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามพี่ MeiBird ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ